รุ่นพี่ ที่รัก ฟ้าใสสาวน้อยวัยสิบหก แอบชอบรุ่นพี่สุดเท่ รอยยิ้มของเขาช่างสดใส และทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง วันหนึ่ง ทั้งสองบังเอิญเกือบเดินชนกัน พวกเขายิ้มให้กันอย่างเขินอาย ต่อจากนั้น เมื่อพบกันเขาก็ยิ้มให้เธออยู่บ่อยๆ เขาจะมีใจบ้างไหมนะ สาวน้อยคิด จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟ้าใสกำลังยืนคุยกับเพื่อนชายคนหนึ่ง รุ่นพี่ที่เธอปลื้มบังเอิญเดินมาเห็นเข้า เขาทำสีหน้าดูแปลกๆ ฟ้าใสยิ้มให้เขา แต่เขากลับเมินเฉย และเดินจากไป สาวน้อยรู้สึกเศร้าใจ แต่เธอก็ไม่ถอดใจ และตัดสินใจจะสารภาพรักกับรุ่นพี่ ฟ้าชอบรุ่นพี่นะคะ ฟ้าใสพูด พี่ก็ชอบน้องฟ้าครับ วันนั้นที่พี่เห็นเราคุยกับคนอื่น พี่ทำหน้าไม่ถูกเลยนึกว่าจะต้องอกหักซะแล้ว รุ่นพี่ตอบกลับ คนนั้นเป็นแฟนของเพื่อนฟ้าเองค่ะ สาวน้อยเอ่ย ทั้งสองยิ้มให้กัน รุ่นพี่รับรักสาวน้อยฟ้าใส รุ่นพี่ที่รัก เธอคิดอย่างปลื้มใจ